สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ วันเสาร์นะครับวันหยุดนะฮะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่ นาลุงพลนะฮะ <laughs> เยอะมากเลยนะครับ นะฮะหนึ่งรถตู้นะครับ สองรถตู้นะฮะ แล้วก็สามรถเก๋งนะฮะโอ้นะทั้งหมด5 คันนะฮะทุกคน อากาศก็ร้อนจริงๆ พี่เสือต้องมีนี่นะหมวกนะครับ หมวกใบใหญ่นะฮะกันแดดนะฮะ
อ๋อเดี๋ยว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 หนึ่งเดี๋ยวเปิดแล้วค่ะจ้ะเพราะว่าหนูไม่ได้ไปกับลุง
FC ก็มาสั่งเมนูเครื่องดื่มนะฮะ
ไม่ใช่ทำงานตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เปิดร้านเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณเสือ
สวัสดีครับ
พูดภาษาเดียวกันหนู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 
มาจากที่ไหน มาจากที่ไหนฮะ
ศรีสะเกษอันนี้มาจากสัตหีบ
สัตหีบอ๋อแต่กลุ่มญาติมาจากศรีสะเกษ
อันนั้นก็คนขับศรีสะเกษ
อ๋อ <laughs>
นู่นไงหนูถ้าหนูหิวก็มาม่า
ว่าสวัสดีครับ <laughs>
មកស្រុកណា
เราจอมเปรี้ย
អូចំព្រា
บาท <laughs> อ๋อห้วยทับทัน
នោះហើយឋាន ទូថកាលនោះ
นู่น
រថធួនុរដ្ឋសៀ
เอากระหอม เอากระหอมติดมาเนี่ยนมเปิดมือ
สวัสดีครับ
ผมขแมร
ขแมล
มุ
แมล
ขมเมาใจขแมรต้องอ้อ
ขแมล โอ้ยสเตทโนอำเภอ น้องเภอ ไอ้ น้องเภอไอ้ ฮะน้องเภอไอ้
น้องปืออ้อย
มึง
มือยังน่าขมเมาเลยฮะ
มึง มือมึงก็เข้ามาเอาเลยแต่ท่านเนี่ยจบ
นู่นติดมือเนี่ยนู่ติดมือเนี่ยนู่
ฮะ
บางปะเอิญยังติดมือเนี่ยนู่ เฮ้ยเนี่ยบางปะเอิญมาปี ศรีสะเกษนี่มาโรรื่น
แต่ทอการไอ้ฟังไอ้ขแมลตัวนู้นฟังป้าตรงรัสเซีย
โอ้เคยไปทำงานอยู่ที่รัสเซียนะทุกคนนะครับ โอ้ร้อน
บ้านนะคะ บ้านพักนะคะ
แล้วพี่ชายอ่ะอยู่นู่นเหมือนกัน
ค่ะกำลังเตรียม
อ๋อ
นะร้อนแบบนี้นะทุกคนต้องนึกถึงเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะ กินแล้วก็หายเหนื่อยนะฮะโดยเฉพาะบางท่านเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะน้ำอัดลมนะฮะ ก็ลดๆนะ FC นะครับ นะเข้าใจว่ากินแล้วมันดับกระหายนะทำให้ชื่นใจเนาะนะ มีทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะที่เป็นกลุ่มญาติของเขานะครับผม มาจากประเทศรัสเซียนะครับ <laughs> กำลังมีการล้วงตัวเลขนะฮะ โอ้ร้อนจริงๆ FC ระอุเลยนะครับ โดยเฉพาะเขาที่มาจากต่างประเทศนี่นะเขาจะ ไม่ชินกับอากาศร้อนบ้านเรานะ เดี๋ยวหลบเข้าร่ม ร้อนมาก FC กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็สุดยอดจริงๆเนาะนะฮะ อากาศร้อนนะฮะด้วยแรงบุญด้วยแรงศรัทธานะฮะก็ ไม่หวั่นเลยนะฮะ เมื่อกี้นะครับคุณลุงก็อยู่แถวหน้าร้านกาแฟนี่แหละนะครับตอนนี้น่าจะเข้าไปในบ้านนะฮะ เมื่อกี้พี่เสือก็ได้ไปคุยกับคุณลุงเห็นบอกว่าจะไปอาบน้ำนะเตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับ การทอดผ้าป่านะครับที่วัดแจ้งแสงอรุณ บ้านนาอุดมนะเป็นบ้านเกิดของแม่นกนะฮะเราจะไปทำบุญ ทอดผ้าป่าเพื่อหาเงินสร้างกำแพงวัดนะฮะอานิสงส์จากการสร้างกำแพงวัดนี่นะครับ มันมีมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะฮะ ก็ร่วมบุญกันได้นะฮะที่ธนาคารกรุงไทยนะฮะ เลขที่บัญชีวัดนะครับ 411 255 10เอาใหม่ พี่เสือจำผิดนะฮะเอาใหม่ 4211 255 223 นะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะปักหมุดนะไว้ที่ใต้คลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เวลาเห็นเด็กน้อยๆนะเดินทางมากราบองค์ปู่เนี่ยพี่เสือจะ รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับเป็นพิเศษเนาะนะครับ ต้องชื่นชมไปยังผู้ปกครองของเขาด้วยนะฮะ ที่พาน้องๆนะมากราบปู่นะฮะ อากาศที่ร้อนเนี่ยนะทำให้เวลาเราไลฟ์สดนะฮะจะมีปัญหามากเลยนะฮะ ไลฟ์ไม่ได้นะครับไลฟ์ได้แป๊บเดียวนะครับ ส่วนเวลาเราทำคลิปก็เหมือนกันนะฮะถ่ายคลิปอยู่ดีๆนะบางทีถ่ายได้ 2-3 นาทีนะดับนะครับจะเห็นว่าบางครั้งคลิป นะรำอยู่ดีๆนะก็หายไปต่อหน้าต่อตา FC ก็งงนะดูคลิปอ้าว ทำไมจดอะไรนะตัดจบชึบแค่นี้ล่ะนะครับก็มันร้อนนะทุกคนนะถ่ายต่อไม่ได้นะครับ ฝากสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น TP Skin TP Coffee ซีพุทธอนพลัสเบต้าโครแคน TP โกโก้เสื้อโปโลและเหรียญองค์ปู่ปาริจิตนะฮะ ติดต่อผ่านนะ ID พี่เสือก็ได้นะฮะ ID Line ของเสือพาไปนะหลายท่านมีอยู่แล้วนะครับผม นะแล้วก็ เบอร์โทรของบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะ 092 794 7526 สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ